เช็ค ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ล้าน สวัสดีครับ เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่ขณะนี้ เป็นเสียงการทดสอบมิกเซอร์ ยี่ห้อ TADA X Pro โมเดล M6 นะครับ มิกตัวนี้เป็นมิกจิ๋วนะครับ ตัวเล็กมากๆนะฮะ แต่คุณภาพสูง เป็นมิกสำหรับงานกลางแจ้งสำหรับงานกินเลี้ยงสังสรรค์สำหรับร้านคาราโอเกะนะครับ หรือไลฟ์สดก็ได้นะฮะ มิกตัวนี้มาด้วยโปรแกรมเอฟเฟกแท้นะครับดิจิตอลมัลติเอฟเฟก99 โปรแกรม DSP นะครับ เช็ค ทดสอบ เช็ค สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช็ค ทดสอบ ฮัลโหล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เช็ค ทดสอบ 1 2 เช็ค เช็ค ทดสอบ